สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้Mr.Morgan มาอีกแล้ว เมื่อสักครู่นี้ก็ ออกกำลังกายไปทำแบบ ซ้ำๆบ่อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่บ่อยฮะเพราะว่าขี้เกียจ ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็เป็นเหมือนผมก็อยากสุขภาพแข็งแรงอยากหุ่นดี แต่ อะไรที่จะได้มา ง่ายๆไม่มีครับ มันต้องพยายามมากอ่ะ คราวนี้ผมเนี่ยนะ ก็อยากจะไปฝึกโยคะกับเขาบ้าง <laughs> ก็เลยไปลองหามาถามผู้เชี่ยวชาญด้านโยคะนะครับ เขาบอกว่าเริ่มต้นท่าง่ายๆก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นท่าแบบนี้ครับ นี่นะ ลองทำตามดูนะฮะ ผมยังทำไม่ได้นะ ที่มาแนะนำเนี่ยคือผมยังทำไม่ได้ <laughs> ก็ยังปวดอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ เก่งมาก เขาก็บอกว่าเริ่มต้นอย่างนี้นะฮะ ไอ้เท้าเนี่ยชิดกันอย่างนี้ แล้วก็ดึงเข้ามานะฮะ ดึงเข้ามาอย่างนี้ ให้มากนะครับ แล้วมือเนี่ยจับหัวแม่เท้าไว้ นะครับ จับไว้เลย แล้วค่อยๆหลังตรงนะครับ หลังตรง แล้วก็ค่อย เขมวท้องด้วยนะ เวลาทำต้องเขมวท้อง แล้วก็กดตัวลงไปครับ อย่างนี้ครับ โน้มไป โน้มไป ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้หน้าผากลงไปที่พื้นเลย พระเจ้า <laughs> เอาลงไป ลงไป โอ้ ใกล้แล้วครับ โอ้ ตรงนี้มันจะตึงมากครับ ตรงนี้ ลงไปอย่างนี้ครับ ลงไป ลงไป ใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้คือ มันปวดขาไปหมดแล้ว นี่ครับ หน้าผากถึงพื้นแล้วครับ ค้างไว้ 5 วิ 1 2 3 4 5 ค่อยๆขึ้นมาครับ
เก่งไหมครับ แต่ท่านก้มลงได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ อย่าไปมาก เดี๋ยวมันจะปวดนะครับ ก็ถ้ามองทางด้านข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ก็คือ เราก็หลังตรงนะครับแบบนี้ นะแล้วก็ โน้มไปอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ
ลงไป ค้างไว้ 5 วิครับ 1 2 3 4 5 ค่อยๆขึ้นมาช้าๆ
สำคัญคือเขาบอกต้องหายใจ หายใจเข้าหายใจออกครับ เป็นเรื่องของโยคะ ซึ่งเขมวท้องตลอดเวลา หายใจเข้าออก เพราะถ้าทำแล้วหยุดหายใจก็ไม่ดีต่อสุขภาพ โอ้ย ปวด แต่ผมว่าแค่ท่าแรกก็ลำบากนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย